ตั้งแต่ตถาพาราณสีราชาอธินุโขเป็นต้นไปเป็นข้อสอบสนามหลวงโดยพยัญชนะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าซึ่งทางผู้จัดทำก็จะแปลตามสนามหลวงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าซึ่งเฉลยโดยพระเทพมุนีธรรมรัตโนวัดปากน้ำสนามหลวงแผนกบาลีเป็นผู้ตรวจแก้ตถาในการนั้นพาราณสีราชาอันว่าพระราชาผู้เป็นใหญ่ในพระนครชื่อว่าพาราณสีปัจเจเวขันโตทรงพิจารณาอยู่ว่าโทโสอ่านว่าโทษโกจิอะไรอะไรกรรมเมสุในกรรมทั้งหลายกายกรรมมาทีสุมีกายกรรมเป็นต้นเมของเราอัตถินุโขมีอยู่หรือหนอแลอิติดังนี้อาทิสวาไม่ทรงเห็นแล้วกรรมังซึ่งคำกินจิอะไรอะไรอรุจนกังอันไม่เป็นเหตุพอพระทัย อัตโนของพระองค์จินเตตวาทรงดำริแล้วว่าวัชชังนามะชื่ออันว่าโทษอัตโนของตนณปัญญายติย่อมไม่ปรากฏอัตโนแก่ตนปัญญายติย่อมปรากฏชนานางแก่ชนทั้งหลายปเรสังเหล่าอื่นอาหังอันว่าเราปริคันหิตสามิจักถือเอารอบปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วชนานางแห่งชนทั้งหลายนครานาง ผู้อยู่ในพระนครอิติเรื่องนี้นิคมิตวาเสด็จออกแล้วอัญญาตกะเวเสนะด้วยเพศอันใครๆไม่รู้แล้วสายังในเวลาเย็นจินเตตวาขึ้นมานะครับทรงดำริแล้วว่ากถาสัลลาโปนามะชื่ออันว่าการเจรจาด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวสายมาสังพุญชิตวานิสินนะมนุษย์สานังของมนุษย์ผู้นั่งบริโภคแล้วซึ่งอาหารอันตนพึงกินในเวลาเย็นทั้งหลายนานัปปการโก เป็นสภาพมีประการต่างๆโหติย่อมเป็นสเจท่าว่าอาหารอันว่าเราปุคลังยังบุคคลกาเรมิให้กระทำอยู่ทำรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาอธรรมเมนะโดยอุบายอันไม่เป็นธรรมไสมนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายวักขันติจักกล่าวว่าไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายปาเปนะอธรรมิกะรัญญาหตาเป็นผู้อันพระราชาผู้ตั้งอยู่แล้วในอุบายอันไม่เป็นธรรมผู้เลวทรามเบียดเบียนแล้วกรรมเมหิด้วยกรรมทั้งหลายทันทะผลิอาทีหิมีอาจยาและพลีเป็นต้นอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ตัดบทเป็นหตาบวกอัมหะบวกอิตินะครับสเจถ้าว่าอาหังว่าเรากาเรมิยังบุคคลให้กระทำอยู่รัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาธรรมเมนะโดยธรรมไซ ชนานว่าชนทั้งหลายวัตวากล่าวแล้ววจนานิซึ่งคำทั้งหลายมีคำว่าราชานว่าพระราชาโนของเราทั้งหลายทีคายุโกจงเป็นผู้มีพระชนมายุยืนโหตุจงเป็นอิติอาทินิดังนี้เป็นต้นกเทสันติจะกล่าวคุณังซึ่งคุณมะมะของเราอิติดังนี้วิจริเสด็จเที่ยวไปแล้วพิติอนุสาเรนะตามแนวของฝาเคหานังของเรือนทั้งหลายเตสังเตสังเหล่านั้นเหล่านั้นตัสมิงคเนในขณะนั้นอุมมังคะโจราอ่านว่าโจรผู้ขุดซึ่งอุโมงค์ทั้งหลายพินทันติย่อมทำลายอุมมังคังซึ่งอุโมงค์อันตเรในระหว่างเคหานางแห่งเรือนทั้งหลายทวินนางสองปาวิสนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่การเข้าไปเคหานิสู่เรือนทั้งหลายทเวสองเอกะอุมมังเคนะเอวะโดยอุโมงค์เดียวกันนั่นเทียวราชานว่าพระราชาทิสวาทอดพระเนตรเห็นแล้วเตโจเรซึ่งโจรทั้งหลายเหล่านั้นอัฏฐาสิได้ประทับยืนอยู่แล้วเคหัตฉายายะในเงาแห่งเรือนมานโวอันว่ามานพปพุจิตวาตื่นแล้วสัจสัจชายันโตเมื่อสาธยายตังมันตังซึ่งมนนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าตะวังอันว่าท่านคเตสิย่อมพยายามตะวังอันว่าท่านคเตสิย่อมพยายามตะวังอันว่าท่านคเตสิย่อมพยายามกิงกรณาเพราะเหตุอะไรอหังปิแม้อันว่าเราชานามิรู้อยู่ ตังการนังซึ่งเหตุนั้นอหังอันว่าเราชานามิรู้อยู่อิติดังนี้เตสังโจรานังอุมมังคังพินทิตวาเคหังปวิสิตวาพันดานังโอโลกนะกาเลในการเป็นที่ทำลายแล้วซึ่งอุโมงค์แล้วจึงเข้าไปสู่เรือนแล้วจึงแลดูซึ่งพันดะทั้งหลายแห่งโจรทั้งหลายเหล่านั้นเตโจรานว่าโจรทั้งหลายเหล่านั้นสุตวาฟังแล้วตังมันตังซึ่งมซึ่งมนนั้นวัตวากล่าวเลยว่ากีระได้ยินว่าไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายอิมินาปุริเสนะยาตาเป็นผู้อันมานพนี้รู้แล้วอัมหะย่อมเป็นอายังมานโวอันว่ามานพนี้โนนาเสสติจากยังเราทั้งหลายให้ฉิบหายอิทานิในการนี้อิติดังนี้ชัตเตตวาทิ้งแล้วนิวัฏฐวัฏฐานิปีแม้ซึ่งผ้าอันตนนุ่งแล้วทั้งหลายพีตากลัวแล้วปลายิงสุหนีไปแล้วสัมมุขะสัมมุขัฏฐาเนนะเอวะโดยที่มีหน้าพร้อมและมีหน้าพร้อมนั่นเทียวราชาว่าพระราชาทิตวาทอดพระเนตรเห็นแล้วเตโจเรซึ่งโจรทั้งหลายเหล่านั้นปลายันเต ผู้หนีไปอยู่จะด้วยสุตวาทรงสดับแล้วสัทธังซึ่งเสียงอิตรสะมานวสะของมานพนอกนี้สัจชายันตสะผู้สาธยายอยู่มันตังจะซึ่งมนด้วยปาริคันหิตวาทรงถือเอารอบแล้วปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนาครานังแห่งชนผู้อยู่ในพระนครทั้งหลายปาวิสีได้เสด็จได้เสด็จเข้าไปแล้วนิเวสนังสู่พระราชนิเวศปณะก็รัตติยาครั้นเมื่อราตรีวิภาตายะสว่างแล้วราชาว่าพระราชาปโกสิตวาทรงร้องเรียกแล้วปุริสังซึ่งบุรุษเอกังผู้หนึ่งปาโตวะแต่เช้าเทียวอาหะตรัสแล้วว่าพเนในพนายตะวางันว่าเจ้าคัจฉะจงไปอุมมังโคอันว่าอุโมงค์เคเหในเรือนอสุกัสมิงนามะชื่อโนนอสุกะวีทียังในถนนโนนโจเรหิอันโจรทั้งหลายพินโนทำลายแล้วตัทธะตักกะศิลโตสิปังอุคันหิตวาอาคตะมานโวอันว่ามานพผู้เรียนเอาแล้วซึ่งศิลปะจากเมืองตักกศิลาแล้วจึงมาแล้วอัตถิมีอยู่ตัทธะเคเหในเรือนนั้นตะวางอันว่าเจ้าอาเนหิจงนำมาตังมานวังซึ่งมานพนั้นอิติดังนี้ครับนี่เป็นข้อสอบสนามหลวงโดยพยัญชนะ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับโสปุริโสนว่าบุรุษนั้นคันตวาไปแล้ววัตวากล่าวแล้วว่าราชาอันว่าพระราชาปโกสติย่อมรับสั่งหาตังซึ่งท่านอิติดังนี้อาเนสินำมาแล้วมานวังซึ่งมานพอาถาครั้งนั้นราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วนางมานวังกะมานพนั้นว่าตาตะในพ่อตะวังกันว่าท่านตากะศิลโตสิปังอุคันหิตวาอาคตะมานโว เป็นมานพผู้เรียนเอาแล้วซึ่งศิลปะมาแล้วจากเมืองชื่อว่าตากศิลาอาสิย่อมเป็นหรืออิติดังนี้มานโวนว่ามานพอาหะกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่าตะวังอันว่าเธอเทหิจงให้ตังสิบปังซึ่งศิลปะนั้นอัมหากังปิแม้แก่เราทั้งหลายอิติดังนี้มานโวนว่ามานพอาหะกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพสาธุอันว่าดีละตะวางว่าพระองค์นิสีทิตวาประทับนั่งแล้วสมาสเนบนอาสนะอันเสมอคันหะจงทรงเรียนเอาเถิดอิติดังนี้อัฏฐครั้งนั้นราชาว่าพระราชากัตวาทรงกระทำแล้วตถาอย่างนั้นขเหตวาทรงเรียนเอาแล้วตังมันตังซึ่งมนนั้นนางมานวังกะมานพนั้นอทาสิได้พระราชทานแล้วสหัสสังซึ่งพันแห่งทรัพย์วัจเนนะด้วยพระดำรัสว่าอายังพาโคนว่าส่วนนี้อาจริยะพาโคเป็นส่วนแห่งอาจารย์เตของเธอโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ตถาในการนั้นเสนาบติอันว่าเสนาบดี อาหะกล่าวแล้วกัปปะกังกะนายภูสามาลารัญโยของพระราชาว่าตะวังอันว่าเธอกริสติจะกระทำมัสสุงซึ่งพระมัสสุรัญโยของพระราชากะทาในการไรอิติดังนี้กัปปะโกอันว่านายภูสามาลาอาหะกล่าวแล้วว่าอาหังอันว่าเรากริสสามิจะกระทำมัสสุงซึ่งพระมัสสุรัญโยของพระราชาสเววาในวันในวันพรุ่งหรือปรสเววาหรือว่าในวันมะรืนนี้อิติดังนี้โสเสนาปฏิอันว่าเสนาบดีนั้นทัตวาให้แล้วสหัสสังซึ่งพันแห่งทรัพย์ตัสสะกัปตัสสะกัปปกัสสะแก่นายภูสาบาลานั้นวัตวากล่าวแล้วว่ากิจจังอันว่ากิจโนของเราทั้งหลายอัตถิมีอยู่อิติดังนี้วัจเนครั้นเมื่อคำว่าสามิข้าแต่นายกิจจังอันว่ากิจกิงอะไรอิติดังนี้กัปปเกนะอันนายภูสามาลาวุตเตกล่าวแล้วอาหะกล่าวแล้วว่าขึ้นมานะครับตาวังอันว่าท่านกะโรนโตวิยะเป็นราวกับว่ากระทำอยู่มัสสุกัมมังซึ่งกรรมคือการปลงลงซึ่งพระมัสสุรัญโยของพระราชาหุตวาเป็นปะหังสิตวาสะบัดแล้วคูรังซึ่งมีดโกนอติวิยะเกินเปรียบฉินทิตวาตัดแล้วคะนาลิงซึ่งก้านแห่งพระสอเสนาบดีจักเป็นเสนาบดีภวิสติจักเป็นอหังอันว่าเราราชาเป็นพระราชาภวิสามิจักเป็นอิติดังนี้โส กัปปโกอันว่านายภูสามาลานั้น สัมปติจิตวารับพร้อมแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้มัดสูงยังพระมัสสุเตเมตวาให้เปียกแล้วคันโททะเกนะด้วยน้ำอันเจือด้วยของหอม มัสสุกรณะทิวเสในวันเป็นที่กระทำซึ่งพระมัสสุรัญโยของพระราชาปะหังสิตวาสะบัดแล้วคุรังซึ่งมีดโกนพระเยตวาจับแล้วนาลาตันเตบนที่สุดแห่งพระนราชจินเตตวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่าคุโรอันว่ามีดโกนกุณฑทาโรเป็นมีดมีคมอันร่อยโถกลางหน่อยหนึ่งโหติย่อมเป็นขึ้นมานะครับฉินที่ตุงอันว่าอันอันเราตัดคละนาลิงซึ่งก้านแห่งพระสอเอกัปปหาเรนะเอวะโดยการประหารครั้งเดียวนั้นเทียววัตติย่อมควรอิติดังนี้ทัตวายืนแล้วเอกมาตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่งปะหังสิสะบัดแล้วคุรังซึ่งมีดโกนปุณะอีกตัสมิงคเนในขณะนั้นราชาว่าพระราชาสริตวาทรงระลึกถึงแล้วมันตังซึ่งมนอัตโนของพระองค์กโรนโตเมื่อทรงกระทำสัจชายังซึ่งการสาธยายอาหะตรัสแล้วว่าตะวางันว่าท่านคเตติย่อมพยายามตะวางันว่าท่านคเตติย่อมพยายามตะวางันว่าท่านคเตติย่อมพยายามกิงกรณาพระเหตุไรอาหังปีแม้นว่าเราชานามิย่อมรู้ตังกรณังซึ่งเหตุนั้นอาหังนั้นว่าเราชานามิรู้อยู่อิติดังนี้เสทานว่าเหงื่อทั้งหลายมุนจริงสุไหลออกแล้วณลาตโตจากหน้าผากหน้าหาปิตสะของนายภูสามาลา โสนหาปิโตอันว่านายภูสามาลานั้นจินเตตวาคิดแล้วว่าราชาว่าพระราชาชานาติย่อมทรงรู้จักมังซึ่งเราอิติดังนี้พีโตกลัวแล้วขีปิตวาโยนไปแล้วกุรังซึ่งมีดโกนภูมิยังที่ภาคพื้นนิปัจฉิหมอบลงแล้วอุเรนะด้วยอกปาทมูเลณที่ใกล้แห่งพระบาทราชาราชาโนนามะชื่ออันว่าพระราชาทั้งหลายเฉกาเป็นผู้ทรงฉลาดโหนติย่อมเป็นเตนะเพราะเหตุนั้นราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วเอวังอย่างนี้นางนหาปิตังกะนายภูสามาลานั้นว่าทุตถะนหาปิตะแน่นายภูสามาลาผู้อันโทษประทุษร้ายแล้วอเรโวยตะวางอันว่าเจ้ากโรสิย่อมกระทำสัญญังซึ่งความหมายรู้ว่าราชาอันว่าพระราชาณชานาติย่อมไม่ทรงรู้จักมังซึ่งเราอิติดังนี้อิติดังนี้ณนหาปิโตอันว่านายภูสามาลาอาหะกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพตะวังอันว่าพระองค์เทหิขอจงพระราชทานอภยังซึ่งอภัยเมแก่ข้าพระองค์อิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่าต่างวัตถุอันว่าเรื่องนั้นโหตุจงมีเถิด ตะวังอันว่าเจ้ามาพายิอย่ากลัวแล้วตะวังอันว่าเจ้ากเถหิจงกล่าวอิติดังนี้นหาปิโต อ่านว่านายภูสามาลาอาหะขึ้นมาตรงนี้นะครับกราบทูลแล้วว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพเสนาปติอันว่าเสนาบดีทัตวาให้แล้วสาสังซึ่งพันแห่งทรัพย์เมแก่ข้าพระองค์อาหะกล่าวแล้วว่าตะวังอันว่าท่านกะโรนโตวิยะเป็นราวกะว่ากระทำอยู่มัดสูงซึ่งพระมัสสุรัญโยของพระราชาหุตวาเป็นขึ้นมานะครับฉินทะจงตัดคละนาลิงซึ่งก้านแห่งพระสอตัดสมิงรันเยครั้นเมื่อพระราชานั้นมะเตสวรรคตแล้วอาหังว่าเราราชาเป็นพระราชาหุตวาเป็นกริสามิจักกระทำต่างซึ่งท่านเสนาปติงให้เป็นเสนาบดีอิติดังนี้อิติดังนี้ราชาว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้วต่างวจนังซึ่งคำนั้นจินเตตวาทรงดำริแล้วว่าขึ้นมาตรงนี้ครับชีวิตังอันว่าชีวิตเมอันเราลัดทางได้แล้วนิสายะเพราะอาศัยอาจารยังซึ่งอาจารย์อิติดังนี้ผู้กำลังทรงยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วเสนาปติงซึ่งเสนาบดีวัตวาตรัสแล้วว่าเสนาปติดูก่อนเสนาบดีอัมโพผู้เจริญวัตถุอันว่าวัตถุกิงนามะชื่ออะไร ตยานท่านนารัตทางไม่ได้แล้วสันติกาจากสำนักมะมะของเราอิทานิในการนี้อาหังนั้นว่าเราณสโกมิย่อมไม่อาจทัดถุงเพื่ออันเห็นตังซึ่งท่านตะวากันว่าท่านนิกมะจงออกไปรัฐาจากแว่นแฝนมะมะของเราอิติดังนี้ปุกลังทรงยังบุคคลปัปพาเชตวาให้เนรเทศแล้วตังเสนาปติงซึ่งเสนาบดีนั้นรัฐาจากแว่นแฝนปุกลังทรงยังบุคคลปะโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วอาจาริยังซึ่งอาจารย์วัตวาตรัสแล้วว่าอาจริยะข้าแต่อาจารย์ชีวิตากันว่าชีวิตมยาอันเราลัดทางได้แล้วนิสายะเพราะอาศัยต่างซึ่งท่านอิติดังนี้กัตวะกริตวากระทำแล้วสการังซึ่งสการะมหันตังอันใหญ่อาทาสิได้พระราชทานแล้วเสนาปฏิฐานังซึ่งตำแหน่งแห่งเสนาบดีตัสสะปุริสตะแก่บุรุษนั้นโสมานโวอันว่ามานพนั้นตถาในการนั้นจุลปันทโกเป็นจุลปันธกะอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้สัทฐานว่าพระศาสดาทิสาปาโมกขจริโยเป็นอาจารย์ผู้ทิสาปาโมกอโหสิได้เป็นแล้วตถาในการนั้นอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาอาริตวาครั้นทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วอิมังนี้วัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุเพปิแม้ในการก่อนจูลปันทโกอันว่าจูลปันธกะทันโทวะเป็นคนเขลาเทียวอโหสิได้เป็นแล้วเอวังอย่างนี้ตถาปิแม้ในการนั้นอหังนั้นว่าเราอาวัสโยเป็นที่พึ่งอัสสะจูลปันธกะสะของจูลปันธกะนั้นอุตวาเป็นตังจูลปันธกังยังจูลปันธกะนั้นปฏิฐาเปสิงให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วโลกิยะกุดุมเพในขุมทรัพย์อันเป็นโลกิยะอิติดังนี้กถายะครั้นเมื่อวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่าอโหโอสัทฐานว่าพระศาสดาอาวัสโยเป็นที่พึ่งจุลปันธกะสะของพระจุลปันธกะชาโตเกิดแล้วอิติดังนี้สมุทิตายะตั้งขึ้นพร้อมแล้วปุเนกะทิวสังในวันหนึ่งอีกกเทตวาตรัสแล้วอตีตวัตถุง ซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วจูลกะเศรษฐิชาตเกในจูลกะเศรษฐิชาดกวัตวาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาว่าเมธาวีอันว่าบุคคลผู้มีปัญญาวิจักขโนผู้เห็นแจ้งโดยปกติอัตตานางยังตนสมุทฐาเปติย่อมให้ตั้งขึ้นพร้อมปาพเตนะด้วยทรัพย์อันเป็นต้นทุนอัปเกนปิแม้น้อยปุคโลอิวะเพียงดังอันว่าบุคคล สันทมังก่ออยู่อักคิงซึ่งไฟอนุงอันน้อยอิติ ดังนี้ วัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาหังนั้นว่าเราอาวัสโย เป็นที่พึ่งอิมัสสะจูลปันธกะสะของจูลปันธกะนี้ชาโตเป็นผู้เกิดแล้วอิธานิเอวะในการนี้นั่นเทียวนะหาไม่ได้อัมหิย่อมเป็น ย่อมเป็นในการนี้นั่นเทียวหาไม่ได้นะครับปุเพปิแม้ในการก่อนอาหังอันว่าเราอาวัสโย เป็นที่พึ่งอโหสิงเอวะได้เป็นแล้วนั่นเทียวปณะอหนึ่งอาหังอันว่าเราอากาสิงได้กระทำแล้วอิมังจุลปันกังซึ่งจุลปันตกะนี้สามิกังให้เป็นเจ้าของโลกิยะกุดุมพัสสะแห่งขุมทรัพย์อันเป็นโลกิยะปุเพในการก่อนอิธานิในการนี้อาหังอันว่าเรากโรมิย่อมกระทำอิมังจุลปันตกังซึ่งจุลปันตกะนี้สามิกังให้เป็นเจ้าของโลกุตระกุดุมพัสสะแห่งขุมทรัพย์อันเป็นโลกุตระอิติดังนี้ชาตกังทรงยังชาดกสโมทาเนสิให้ตั้งลงพร้อมแล้วว่าจะเนนะด้วยพระดำรัสว่าจุลกันเตวาสิโก อันว่าอันเตวาสิกของเศรษฐีชื่อชื่อว่าจุลกะตถาปิแม้ในการนั้นจุลปันทโก เป็นจุลปันธกะอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้ปณะส่วนว่าจุลกะเศรษฐีอันว่าเศรษฐีชื่อว่าจุลกะบัณฑิโตผู้ฉลาดพยโตผู้เฉียบแหลมนักขตะโกวิโตผู้ฉลาดในนักษัตริย์ตถาในการนั้นอหังเอวะเป็นเรานั่นเทียวอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ก็ขอนักศึกษาได้ติดตามในตอนต่อไป